Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Bluearchive นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบตัวละครตัวสีฟ้าทั้ง 3 ตัวนี้ครับ มีอิสึนะ ฮารุนะ แล้วก็อลิสครับ จะอธิบายถึงเรื่อง skill ของแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ความน่าใช้งานแต่ละตัวเนี่ย มันน่าใช้งานไหม แล้วก็ใช้งานได้ดีในด่านไหนบ้าง ลงอะไรได้บ้างนะครับ พร้อมทั้งควรเอาทั้ง 3 ตัวเลยไหม หรือว่าเอาตัวไหนดีนะครับ คลิปนี้ดูให้จบแล้วพวกนายจะกระจ่างนะครับ ถามว่าทำไมถึงเอาตัวละครทั้ง 3 ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันล่ะ เพราะว่าผมได้ดูจากไทม์ไลน์แล้วมันเป็นไปได้สูงเลยครับ ที่ 3 ตัวเนี้ยมันจะเข้ามาเนี่ยติดกันเลยนะ ฉันจึงได้ทำคลิปนี้เนี่ยออกมาบอกพวกนายก่อน กลัวพวกนายจะเสียเพชรไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ มาพูดกันถึง skill ของอิสึนะกันก่อนเลยดีกว่านะครับ อิสึนะเนี่ยเป็นตัวละครสีฟ้าอยู่แนวหน้าเกาะเป็นเกาะแดงนะครับ skill ulti นะครับจะใช้ cost 3 warp ไปยังที่ไหนก็ได้นะครับ เมื่อ warp ไปแล้วเนี่ยยังเพิ่ม buff ความเร็วในการโจมตีนะครับ 27.4 ถึง 52.1% ระยะเวลา 30 วินาทีฮะ ทักษะปกติครับ ทุกๆ การโจมตีแบบปกติเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 444 ถึง 845% แก่ศัตรูที่อยู่ในรัศมีวงกลมนั่นเองนะครับ เป็นเหมือนกับปาระเบิดนั่นเองอะ skill ติดตัวฮะ เพิ่ม critical 14 ถึง 26.6% ครับ และทักษะรองครับ เมื่อใช้ ulti จะเพิ่มการโจมตี 20.1 ถึง 38.3% ระยะเวลา 30 วินาทีฮะ ตัวต่อมาครับฮารุนะอยู่ในแนวหลังตัวละครสีฟ้าประเภทเกาะเหลืองนะครับ ulti ใช้ cost 4 ถ้าเลเวล 5 ขึ้นไปแล้วนะครับ จะใช้ cost เพียง 3 เท่านั้น โจมตีศัตรูเป็นแนวเส้นตรงนะครับ สร้างความเสียหาย 506 ถึง 887%พร้อมทั้งลดความเสียหาย 10%ทุกครั้งที่เจาะเกาะศัตรูฮะ โดยจะลดลงต่ำสุดอยู่ที่ 30% ของความเสียหายที่เราทำได้ ทักษะปกติฮะ ทุกๆ 30 วินาทีเนี่ยจะโจมตีศัตรู 1 ตัว สร้างความเสียหาย 200 ถึง 380%ครับ skill ติดตัวครับ เพิ่ม HP ได้ด้วย 14 ถึง 26.6%และทักษะรองครับ เมื่อไม่ขยับนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี 10 ถึง 19.1%ฮะ อลิสครับ อยู่ในแนวหลังตัวละครฟ้าเกาะฟ้าครับ ulti จะใช้ cost 6 นะครับ สร้างความเสียหาย 311 ถึง 591%โดยจะยิงศัตรูเป็นเส้นตรงนะครับ และก็ยังเพิ่มความเสียหาย 1.5 ถึง 2 เท่านะครับ ตามระดับประจุพลังงาน ทักษะปกติครับ ทุกๆ 25 วินาที จะเพิ่มอัตรา critical 17 ถึง 32.3%ระยะเวลา 20 วินาที เพิ่มระดับการชาร์จพลังงาน 1 ระดับด้วยสูงสุด 2 ชาร์จนะครับ skill ติดตัวเพิ่มพลังโจมตี 14 ถึง 26.6%และทักษะรองครับ เพิ่มอัตรา critical 12.1 ถึง 22.9% เมื่อใช้ ulti นะครับระยะเวลา 20 วินาที พร้อมทั้งเพิ่มเอฟเฟกต์ 1.5 ถึง 2 ตามระดับการชาร์จพลังงานนั่นเองครับหลังจากที่เรารู้ skill ของแต่ละตัวละครแล้วนะครับทีเนี้ยฉันจะมาพูดถึงเรื่องความน่าใช้งานของแต่ละตัวครับพร้อมทั้งไอตัวไหนบ้างเนี่ยที่มันควรสุ่มนะครับเริ่มจากอิสึนะก่อนเลยกันละกันนะครับยังจำคลิปที่แล้วกันได้ไหมครับที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับตู้ของอิสึนะกับชิซุโกะครับที่ผมบอกว่าตัวเนี้ยมีก็ดีไม่มีก็ได้สาเหตุที่ผมพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อฉันดูจากไทม์ไลน์เนี่ย raid boss ที่จะมามันควรจะเป็น raid boss เหลืองนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันก็ยังถือว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่นักนะครับผมจึงบอกไปแบบนั้นนะครับแต่ทว่าตอนนี้เนี่ย raid boss ฟ้ามันกำลังจะมาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะสายเปย์หรือสายฟรีผมแนะนำว่าควรสุ่มเลยนะครับสำคัญมากๆเพราะวันที่ 29 นั้นน่ะไหนจะ raid boss ฟ้ามาใช่ไหมครับไหนจะมีกิจกรรมใหม่มานะครับซึ่งถ้าเกิดมีเจ้าตัวอิสึนะเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเจ้าอิสึนะนั้นนะฮะมันเป็นตัวที่สามารถไปได้ทุก raid boss ฟ้าเลยนะครับมันมี skill ulti ที่สามารถ warp ไปไหนก็ได้เราจะใช้ ulti นี่แหละหลบ skill ของบอสนะครับและนอกจากการ warp ไปแล้วเนี่ยมันยังเพิ่ม buff ความเร็วในการโจมตีขึ้นอีกด้วยนะครับส่วนในเรื่องของ PVE นั้นน่ะหรือในการลุยด่านนะฮะจริงๆแล้วนะครับเจ้าตัวอิสึนะเนี่ยมันเป็นแท้งสายหลบหลีกนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้กด auto นะเพราะถ้าเกิดเรากด auto ไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันเผลอ warp ไปตรงฝั่งศัตรูเนี่ยเราอาจจะฮิวไม่ทันนะครับอาจจะทำให้มันเนี่ยตายได้ง่ายๆเลยนะครับขอแนะนำว่าถ้าเกิดเอาไปลงด่านเนี่ยเล่นมือซะดีกว่าแล้วก็ต้องมีตัวฮิวที่ดีคอยฮิวตัวนี้อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับการลงด่านนะส่วนในเรื่องของ PVP นั้นนะครับอิสึนะเนี่ยไม่ควรนำลงอย่างยิ่งครับเพราะว่าอาจจะโดนฮารุนะเขาอะสอยล่วงได้ง่ายๆเลยนะครับตัวต่อมาครับฮารุนะตัวนี้ก็ควรสุ่มอย่างยิ่งครับไม่ว่าจะสายเปย์หรือสายฟรีนะครับถามว่าทำไมล่ะเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยนะครับไปได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นการลงด่านแล้วฉันก็เชื่อว่าหลายคนนะครับไปด่าน 10 up ขึ้นหมดแล้วนะครับการที่ไม่มีฮารุนะนะครับอาจจะผ่านด่านได้ยากมากเลยนะครับ PVP ก็ไปได้ครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราจะเจอกับซึบากิใช่ไหมบางทีเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยสอยล่วงได้ง่ายเลยนะครับส่วนในเรื่องของ raid boss ล่ะตัวนี้ก็สามารถไปได้อีกนะครับแล้วก็ทำ damage ได้อย่างดีด้วยนะฮะหรือแม้กระทั่งฟาร์มด่านเครดิตเนี่ยก็สามารถเอาตัวเนี้ยลงทีมไปได้ด้วยฉะนั้นเนี่ยความสามารถของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะรอบด้านเลยนะสำหรับเจ้าฮารุนะผมจึงแนะนำว่าควรสุ่มอย่างยิ่งนะครับส่วนอลิสนั้นนะครับมันเก่งนะแล้วก็เก่งมากด้วยไปได้หมดไม่ว่าจะเป็น PVE ลงด่านเป็น main raid boss เปโรโลซิลล่า PVP ก็ทำได้ดีแต่ผมให้ข้ามครับบางคนอาจจะสงสัยมึงบ้าหรือเปล่าเมื่อกี้เพิ่งบอกหยกๆเป็นตัวที่เก่งมากแล้วทำไมบอกให้ข้ามวะใจเย็นครับเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลให้ฟังนะฮะใช่ครับเป็นตัวที่เก่งมากตัวหนึ่งครับแต่ข้อเสียหลักๆเลยนะครับคือ skill ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะวนเวียนอยู่กับการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ Critical นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่อัพแบบตันๆเลยนะครับคือของต้องสุดอะง่ายๆนะครับมันจะไม่เก่งเลยนะสำหรับเจ้าตัวเนี้ยใน PVE ถือว่าเก่งครับเพราะมีระยะการยิงที่ไกลเป็นตัวที่ตายยากมากเพราะว่ามันจะอยู่ท้ายสุดในเกมเลยนะครับมี skill ulti ที่ยิงกวาดล้างได้ดีส่วนในเรื่องของ PVP ล่ะถือว่าเก่งครับถ้าเกิดเราจัดวางตำแหน่งดีๆเนี่ยจะสามารถแก้ทางชุนได้ด้วยเพราะว่าระยะการยิงนั้นอ่ะมันไกลมากๆเลยนะครับซึ่งระยะการยิงของชุนเนี่ยไปไม่ถึงนะแล้วสุดท้ายเนี่ยแหละเจ้าอลิสเนี่ยมันจะคอยยิงตอดไปเรื่อยๆจนชุนตายนั่นเองทีเนี้ยเรามาเปรียบเทียบตัวละครกันดีกว่าครับว่าทำไมอลิสถึงไม่ควรสุ่มนะครับสำหรับสายฟรีนะส่วนถ้าเกิดใครสายเปย์จัดหมดทุกตัวได้เลยครับ3ตัวนี้ได้ใช้งานแน่นอนนะครับบางคนอาจถามว่าเอาพี่ด่านท้ายๆเนี่ยมันเป็นตัวละครฟ้าหมดเนี่ยแล้วฟ้ามันก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่แล้วถ้าผมไม่เอาอลิสไปเนี่ยมันจะผ่านด่านได้ไหมเนี่ยงั้นผมขอถามกลับว่ากว่าจะมาถึงตู้ตัวละครของอลิสเนี่ยนายก็หมดเพชรคาดว่าน่าจะเยอะพอสมควรเลยนะครับไหนจะเป็นอิสึนะไหนจะเป็นฮารุนะแล้วอลิสเนี่ยคาดว่ามีเพชรกันไม่พอแน่นอนนะครับการันตีได้เลยถ้าใครดวงเกลือนะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยบางคนเนี่ย10 โลในตัวใน rate ยังไม่ออกเลยนะครับบอกไว้ก่อนฉะนั้นเนี่ยข้ามได้ข้ามรออลิสหลุด rate ก็ได้แล้วเราค่อยไปปั้นทีหลังขอเปรียบเทียบอลิสกับอิสึนะก่อนเลยกันละกันซึ่ง2ตัวเนี้ยความน่าใช้งานถ้าให้ผมเลือกนะผมเลือกอิสึนะถามว่าเพราะอะไรล่ะเพราะว่าอิสึนะเนี่ยถ้าเกิดเราสุ่มได้มาแล้วอ่ะมันใช้งานได้เลยไม่ยุ่งยากด้วยมันมี skill ที่ดีนะครับอย่างเช่น ulti เนี่ย warp หลบ skill บอสได้ใช่ไหมครับลงด่านเนี่ยยิงแบบปกติสามารถทำความเสียหายได้อีกนะครับมันจึงเป็นตัวที่ปั้นได้สักระยะหนึ่งอ่ะสามารถเอาลงได้แล้วส่วนอลิสเนี่ยของต้องตันจริงๆนะครับมันถึงจะเก่งนะสำหรับเจ้าตัวเนี้ยแล้วอย่าลืมนะ ulti ของเจ้าอลิสเนี่ยมันใช้คอร์สถึง6เลยนะครับดังนั้นเนี่ยอิสึนะจึงน่าใช้งานกว่าอลิสครับต่อมาขอเปรียบเทียบระหว่างอลิสกับฮารุนะนะครับซึ่งผมขอบอกเลยว่าไอ้เจ้า2ตัวเนี้ยความเก่งอ่ะมันพอๆกันเลยนะครับพูดถึงในเรื่องของ PVE หรือว่าการลงด่านก่อนเลยนะครับฮารุนะเนี่ยใช้คอร์สน้อยกว่าใช้คอร์สแค่4ถ้าเกิดอัพไปเลเวล5 อัพขึ้นไปอ่ะมันจะใช้คอร์สเหลือแค่3เท่านั้นดังนั้นเนี่ยมันจึงได้ใช้ skill เนี่ยบ่อยแน่นอนนะครับส่วนอลิสเนี่ยมันใช้คอร์ส6เนาะดังนั้นเนี่ยมีฮารุนะมันก็ไปได้แล้วนะครับสำหรับเรื่องด่านเนาะในส่วนของ PVP นะครับฮารุนะเนี่ยมันจะใช้คอร์ส4แต่มันเนี่ยจะเสี่ยงตายมากเพราะว่ามันชอบวิ่งเข้าไปในเลนกลางเนาะถ้าสังเกตดีๆนะส่วนอลิสเนี่ยระยะยิงไกลตอดชาวบ้านไปเรื่อยปลอดภัยมากความเสี่ยงน้อยจัดว่าเป็นตัวละครสีฟ้าที่ตายยากที่สุดใน PVP และแล้วก็ยังอึดกว่าฮารุนะด้วยแต่เนื่องจากว่ามันใช้ ulti เนี่ยคอร์สเยอะกว่ามากนะครับมันใช้ถึง6เลยนะฉะนั้นเนี่ยอลิสเนี่ยมันก็ต้องไปวัดดวงใน PVP อีกว่ามันจะได้ออก skill หรือเปล่านะครับแล้วก็กว่าจะเก่งจริงๆเนี่ยใช้ของเยอะมาก ลงทุนสูงมากสำหรับอลิสนะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงเลือกฮารุนะนะครับส่วนถ้าเกิดใครที่สุ่มแล้วไม่ได้ฮารุนะนะครับจำเป็นที่จะต้องสุ่มอลิสแล้วแหละนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลตัวละครที่ผมเอามาเปรียบเทียบและความน่าใช้งานนะครับของแต่ละตัวละครไม่ว่าจะเป็นอิสึนะฮารุนะแล้วก็อลิสนะครับก็ย้ำกันอีกสักหน่อยกันละกันนะครับความน่าใช้งานนะครับอิสึนะกับฮารุนะควรมีครับส่วนอลิสเราอาจจะรอหลุด rate ก็ได้นะส่วนใครที่คิดต่างจากผมสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยความคิดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมยินดีรับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะครับสามารถพิมพ์เม้นต์กันมาได้เลยนะจ๊ะสุดท้ายนี้นะครับรบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ